มื้อนี้นกจิพาทุกคนมากินดอกไม้อันนี้เนาะทุกคน เด้ ไขเบิ่งทางใน อันนี้เฮาไปซื้อมาแต่ตลาดเนาะ นี่ มันจะเป็นดอกแบบนี้ อันนี้เนาะเป็นดอกไม้พื้นบ้านหรือว่าดอกลีบนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ล้างมันก่อนเนาะ เฮาล้างน้ำเดียวก็ได้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้เปื้อนอะไรเนาะ เฮาขึ้นติดเอาอยู่ต้นมันพุ้นเลยเนาะ นี่ นกกะจิเซอซึงเลยเนาะบัดนี้ เอาไปนึ่ง หม้อของเฮากะฟดแล้วเนาะ บัดนี้นกกะสิเอาดอกไม้นี่มาเส่อเลย นึ่งไว้เนาะ นึ่งแบบนี้ไว้ เฮาจีจกๆ บ่อนนี้ให้มันเป็นฮูหน่อยนึง เพื่อว่าเพื่ออายน้ำขึ้นมาเนาะ แบบนี้แล้วกะปิดฝาไว้เนาะ นึ่ง 30 นาทีแล้วเฮากะมาเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้ก็ฮอด 30 นาทีแล้วเนาะทุกคน เฮากะมาเบิ่งหน้าตาของดอกลีบเฮา ว้าว นกกะจิเอาออกมาเส่อถาดเนาะ หลังจากเฮานึ่งแล้วแล้วเนาะทุกคน บัดนี้นกกะจิเอาเกลือเส่อเนาะ เอาเกลือเส่อให้มันมีรสชาติ เวลาเฮาไปตากแห้งมาเนาะ เส่อเกลือ แล้วก็เส่อผงชูรสหรือว่าแป้งนัวนั่นเองเนาะ คนให้มันเข้ากันเนาะ หลังจากที่เฮาเสิร์ฟเกลือแป้งนัวแบบนี้แล้วแล้วเนาะทุกคน คนให้มันเข้าเดียว ไม่ได้เฮาก็จิเอาไปตากแดดเนาะ ไปตากแดดให้มันแห้ง และหลังจากนั้นก็จึงเอามาจืนกินกับข้าวเนาะทุกคน หรือว่ากินกับเหล้า กินกับเบียร์ก็แซ่บแซ่บคือกันเนาะ อันนี้เนาะคือดอกลีบของเฮา ขมๆ อ่อนๆ เนาะ รสชาติของมันนี่ เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะ ปะ บัดนี้นกก็จิเอาไปตาก แล้วก็จิพาทุกคนมาทอดกินกับข้าวนำเดียวเนาะ คน บัดนี้นกกะจิพาทุกคนมาเบิ่งดอกลีบที่เฮาตากแห้งไว้เนาะ อันนี้เนาะคือดอกลีบที่เฮาตากแห้งไว้ 2-3 มื้อมันก็จิแห้งประมาณนี้เนาะทุกคน บัดนี้นกกะจิพามาจืนหรือว่าทอดเนาะ ทอดเสิร์ฟน้ำมันหั้นนะ แล้วเฮากะมากินกับข้าวเนาะ เกียมมาเบิ่งนำกันว่ามันจิแซ่บส่ำเลอ อันดอกไม้บ้านเฮานี่หั้นนะเนาะทุกคน เสิร์ฟน้ำมันลงไปเนาะ เสิร์ฟลงไปเลย นี่ ว้าว ทุกคนเห็นบ่ เวลาเฮานึ่งแล้วมันจิพองขึ้นแบบนี้เนาะ เวลาที่เฮามาทอด ตักออกเลยเนาะ ว้าว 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 น้ำมัน น้ำมันแตก หม้อของเฮาก็ได้ที่แล้ว เฮาก็เอาดอกลีบเสิร์ฟลงไปเนาะ เสิร์ฟแล้วคนๆ หน่อยนึงแล้วก็เอาออกเลยเด้อทุกคน จักหน่อยมันจิไหม้เนาะ เนี่ย อันนี้คือดอกลีบหรือว่าดอกไม้บ้านที่เฮาเอาไปตากแห้งไว้หั้นเนาะเนี่ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนี่ย หลังจากที่ทอดแล้วนกกะจิโหยคนอร์หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพิ่มรสชาติให้มันแซ่บขึ้นกว่าเก่าเนาะ นี่ โหยเสิร์ฟหน่อยหนึ่งอย่าเนาะ ขนาดว่าหน่อยหนึ่ง กะจิคนๆ ให้มันเข้ากับคนอร์หน่อยหนึ่ง เวลาเฮานึ่งเนาะ เวลาเฮานึ่งแล้วมันกะจิโพงแบบนี้เด้อทุกคน เวลาเฮาเอาไปทอดเนาะ เอาไปทอดแล้วมันก็จิโพงๆ งามๆ แบบนี้ รับประกันว่าแซ่บแน่นอนเลย ขมอ่อนๆ เนาะ แต่ก็แซ่บดีทุกคน แทนแทนแทน ตอนนี้ทอดดอกลีบของเฮากะเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อยู่จานในกำมือของนกเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เนาะคือทอดดอกลีบหรือว่าดอกไม้บ้านเฮาเอง รสชาติมันจะแบบขมๆ ขมอ่อนๆ หั้นนะเนาะทุกคน มาเด้อ บัดนี้นกกะจิพาทุกคนเนาะ มากินข้าวกับดอกลีบนั่นเองเนาะ อันนี้นกโฮยขนอหน่อยนึงเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันนัวขึ้นอีก ถ้าผู้เลอบ่อยากโฮยกะได้เนาะ เพราะว่าเฮาเสิร์ฟเกลือแป้งนัวตอนเฮาจิไปตากแห้งพุ้นแหละนะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเนาะ มื้อนี้ก็คือจับข้าวเหนียวแล้วก็จับจานดอกลีบได้เนาะทุกคน เนี่ย ดอกลีบของเฮากรอบๆ เนาะ กรอบๆ แซ่บๆ เนี่ยทุกคน มาเด้อ มาเด้อ กินนำนกเด้อ เหลืองๆ แซ่บขนาดเลยทุกคน ดอกเลยกะโพงเยอะๆ เลยเนาะ อันนี้เนาะคือเคล็ดลับในการตากดอกลีบแบบเลอเฮ้อมันโพงเนาะ เฮาต้องเอาไปนึ่ง เฮาบ่ต้องเอาไปต้ม คันเฮาเอาไปต้มมันก็บ่โพง เฮาต้องนึ่งอย่างเดียวมันจึงโพงเวลาไปทอดนั่นเองนะคะ นี่เนาะ ขมๆ อ่อนๆ ผู้เลอมักกินขมเนาะ แฮ่งถืกเจอแน่นอน นกก็มักขมคือกัน ความกรอบบ่เฮอเว้าฮอดเลย ดอกเลยกะ ดอกเยอะๆ โพงๆ เนาะ แซ่บ กินกับข้าว หลายๆ ดอกโลดเนาะ แซ่บ นี่เนาะทุกคน คือทอดดอกลีบของเรา เบิ่งเนาะ เสียค่ะ ดอกลีบทอด นกอยากให้ FC เฮาได้มากินนำกันเนาะ จริงๆ ห้ามพูดถึงรสชาติว่ามันแซ่บส่ำเลยนะ ถ้าผู้เลอมักกินขมก็กินได้เนาะ แต่มันก็บ่ขมแฮงปานเลยดอกทุกคน ผู้เลอบ่มักกินก็ลองกินเบิ่งเนาะ บางเทื่อจิมัก หวานเป็นลม ขมเป็นยา เพิ่นว่า นะ เพราะฉะนั้นเราต้องกินขมหลายๆ เนาะ <laughs> จึงจิบ่เป็นลมนะ ແຊບແຮງ ແບບມັນກອບໆເລີຍຫັ້ນນະເນາະ. ເວລາເຮົາຫຍ້ຳເຂົ້າໄປແລ້ວ ຄືມັນລະລາຍຢູ່ໃນປາກເຮົາພ້ອມບາດເລີຍນະທຸກຄົນ. ຄວາມກອບຂອງມັນ ມັນຈະກອບແບບນຸ້ມໆເນາະ ມັນບໍ່ກອບແຂງ. ນີ້ ນົກຊິບີບໃຫ້ທຸกคนเบิ่งเนาะ ນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ກອບແຂງເນາະ ມັນຈະເປັນແບບນຸ້ມໆ ເວລາเฮากินเข้าไปแล้ว มันคือไอศกรีมนี่แหละ มันละลายในปากเลย ດອກລີບເນາະ ດອກລີບຫຼືວ່າດອກໄມ້ນັ້นເອງເນາະ. ມັນງາມໆ ນົກຈະເອີ້ນວ່າດອກໄມ້ເລີຍ ແຕ່ມັນກໍມີຊື່ເນາະ ຊື່ມັນແມ່ນດอກลีບ. ແຊບ. ຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍອະ. ນີ້ເນາະທຸกคน ຈະໃຫ້ FC ເຮົາຟັງສຽງເດີ້ ບັດນີ້ວ່າ <laughs> ສຽງຄວາມກອບມັນນະ ຈະສ່ຳເລີນະເນາະ. ນີ້ເນາະ. ແຊບສຸດຍອດເລີຍທຸกคน <laughs> ສຳລັບວິດີໂອນີ້ນົກກະຈະເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະທຸกคน ແລ້ວພົບກັບນົກໃນວິດີໂອຕໍ່ໄປເດີ້. ຂອບໃຈ FC ເຮົາທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອຂອງສາວຊຽງຂວາງ. ເຂົ້າມาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับหัวสิงเคอช่องสาวเชียงขวางด้วยเนาะ ຖ້າຜູ້ເລີຍັງບໍ່ທັນຊັບຫົວສິງເຄີນະ. ແລ້ວຖ້າຜູ້ເລີເນາະ ມີອັນເລີບໍ່ເຂົ້າໃຈ ກະຂຽນລົງທີ່ຄອມເມັນເດີ້ທຸกคน ແລ້ວສາວຊຽງຂວາງເຮົາສອງຄົນຈິມາຕອບ FC ເຮົາເບິດທຸກໆຄົນເລີຍນັ້ນ ເລີຍນະເນາະ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກະບາຍບາຍ.